แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีบวงสรวง เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถ พระยานมาศและเครื่องประกอบในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ ในการนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์ ระบบ AM 819 กิโลเฮิรตซ์และระบบและ 891 กิโลเฮิรตซ์ครับ จะเป็นแม่ข่ายนะครับ ในให้สวทภูมิภาคนะครับ ถ่ายทอดเสียงงานพิธีบวงสรวงดังกล่าวนะครับ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะจนเสร็จพิธีนะฮะก็วันพรุ่งนี้รายการของงด
ค่ะ
1 วันนะครับ เพราะว่ามีงานถ่ายทอดเสียงนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีบวงสรวงเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถแล้วก็พระยานามาศนะฮะซึ่ง เรื่องเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
คือเกิดจากการที่สมัยก่อนเนี่ย ระบบกษัตริย์เนี่ยอยู่กับไทยมานานนะครับ ตั้งแต่ดั้งเดิมเดิมทีเนี่ยใช้ระบบ เทวราชา
ค่ะ
เชื่อว่ากษัตริย์เป็นสมมุติเทพ ดังนั้นเมื่อท่านจุติมาลงโลกมนุษย์แล้วเนี่ยเมื่อสวรรคตก็เท่ากับว่าการเสด็จกลับสู่สวงสวรรค์ที่เราเรียกว่าเสด็จสวรรคตนะฮะดังนั้นพระราชพิธีที่เกี่ยวเนื่องกับพระบรมศพเนี่ยจึงเป็นการถวายพระเกียรติอันสูงสุดนะครับในโบราณราชประเพณีเนี่ยการถวายพระเพลิงพระบรมศพนะฮะจะเป็นการน้อมส่งเสด็จนะครับพระมหากษัตริย์สู่สวรรคาลัยด้วยการเชิญพระบรมโกศจาก
อืม
พระบรมมหาราชวังนะครับเราจะเห็นว่าในสมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็จะใช้พระยานามาศ3ลำคานคือมีคาน3อันเนี่ยในการแบกนะฮะแบกออกจากพระบรมมหาราชวังนะครับมาทางประตูทางทิศตะวันตกและออกไปทางถนนสนามชัยแถวๆวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพจากนั้นจะนำพระบรมโกศขึ้นเกรินบันไดนาคเพื่อที่จะไปประดิษฐานบน
ค่ะ อืม
พระมหาพิชัยราชรถนะครับที่จะมีการอัญเชิญริ้วขบวนอย่างสมพระเกียรติไปยังพระเมรุมาตรที่ท้องสนามหลวงนะครับจะมีการวนซ้ายนะฮะ3รอบแล้วก็นำขึ้นสู่ พระเมรุนะครับซึ่งพิธีกรรมพิธีการอะไรต่างๆนั้นเนี่ยจะต้องมีความละเอียดรอบคอบเรียบร้อยและสมพระเกียรตินะครับคำถามคือว่า
ค่ะ
เรื่องของราชรถราชยานเนี่ยที่ใช้ในการประกอบพระอิสริยยศเนี่ยตามหลักแล้ว การบูรณปฏิสังขรณ์เราจะไม่ค่อยได้เห็นนะฮะเราจะได้เห็นในวันพรุ่งนี้มีการบวงสรวงสาเหตุคือว่าถ้า
ค่ะ
มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยเป็นความเชื่อนะฮะ
อืม
บูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถราชยานที่ใช้ในงานอวมงคลหรือว่าพระบรมศพบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นลางไม่ดี
อืม
ก็คือเหมือนว่าพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาเมื่อพร้อมใช้งานตลอดเวลามันจะทำให้รู้สึกว่าเหมือนจะมีข่าวเศร้าโศกเสียใจตลอดเวลาจึงเป็นเคล็ดว่า
ค่ะ
ไม่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยบ่อยครั้งมากนักเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นจึงมีการบูรณะปฏิสังขรณ์
อืม ค่ะ อืม
ประกอบกับโรงเก็บราชรถเนี่ยจะมีการสร้างให้พอดีกับราชรถคือถ้าจะนำมาใช้อีกทีหนึ่งนะฮะคือจะต้องทุบกำแพงออก แล้วก็
อืม
รื้อหลังคาออกเพื่อให้ราชรถนั้นสามารถออกมาใช้งานได้นะครับเพราะครั้นว่าจะทำให้ออกเข้าออกออกบ่อยๆออกง่ายเข้าเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
จะทำให้รู้สึกว่าพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เป็นลางไม่ดี
อืม
นะครับเอ้าแล้วทำไมราชรถด้านหน้าเนี่ยสังเกตไหมฮะจะต้องเป็นรูปพญานาค
อืม
พญานาคเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่าคนตายเนี่ยนะฮะขวัญหายจากร่างคน เมื่อขวัญนั้นกลับมาคนตายก็จะฟื้นแต่เมื่อขวัญไม่กลับสู่ร่างกายจุดหมายปลายทางของขวัญนั้นคือเมืองสวรรค์การที่จะไปสู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ได้เนี่ยต้องผ่านทางน้ำผ่านทางแม่น้ำเป็นทางเชื่อมโยงระหว่างเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ดังนั้นต้องใช้พาหนะคือพญานาคที่กลับ
ค่ะ
นำไปสู่สวงสวรรค์ผ่านแม่น้ำ
อืม
สายนั้นนะฮะจะสังเกตว่าราชรถ ของงานพระบรมศพจะเป็นพญานาคที่มีการว่ายทวนน้ำจะเห็นว่าหยักๆที่เป็นแหลมๆเนี่ย
อืม
จะเป็นการทวนน้ำแสดงถึงกริดาพินิหารขององค์พระมหากษัตริย์หรือสถาบันกษัตริย์ที่เป็น
ค่ะ อืม
เทวราชานะครับมีความเป็นสมมุติเทพนะฮะพรุ่งนี้เราก็จะ ได้ฟังและได้เห็นนะครับกับงาน พิธีบวงสรวงบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถ พระยานามาศและเครื่องประกอบในพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
ค่ะ
เสด็จสมเด็จพระเทพนะฮะเสด็จนะฮะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปสวท FM 92.5 MHz AM 819 และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์จะเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดเสียงงานพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ครับ